ไม่ได้เป็นโทนเดียวกันหรอนี่ไงก็อาจจะแบเฮ้ยพวกแกรู้สึกว่าแบบแอมันร้อนเนี่ยแอมร้อนปะอะไรปะใช่ใช่ใช่ไหมยืนอะไรด้วยแกเป็นนี่แหะฉันบอกแล้วไม่รอดท้องใช่ไหมเฮ้ยยังยังยัง อันนั้นไม้ตายเผื่อโดนทิ้งแล้วแล้วที่ไหนเมือ่อไร่อาการมันเป็นยังไงเ่าให้หมอฟังสิคะเมื่อเช้า,ชาที่ไหนอะไรยังไงบนเตียงเลยกูก็แบบตื่นมาแล้วก็แบบแ็นสอมันติกมาก เมื่อคืนที่บอกว่าจะไปกินข้าวแล้วก็จะไปส่งสวยต่อใช่ไหมอย่าเอ็ดไปเราอ่ะเป็นสาวเป็นแซ่ดแบบนี้ไงเราจัดปะส่งดอกที่นี่เขาไม่ทำ ิเกตด้วย,วยแล้ววันนี้คุณปลายฝนเนี่ยมีธุระอะไรเห็กคะอ๋อมาหาคิมอ่ะคิมไม่มาทำงานหรอ,อคิมเหรอ,อมไม่มานะเหรอโอ้เรื่องออนไลน์มีอะไรพวกเราช่วยไหมล่ะฮะช่วยอะไรดีออนไลน์อ่ะฮะ พี่ธรา,าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ถ้ามีสาวๆมองพี่แบบนี้นะรับรองได้เลยว่าพี่ไม่มีทางแดงนก้มหน้าแบบแกนะก็ <c oughs> ถ้าพี่ไปฟ้องน้องสาวพี่ก็สวยแย่เลยแต่ว่าก้มหน้ามากเกันกนะารแสดงครับนี่ใช้ความหล่อให้มีประโยชน์น้อยจะทับลายพี่หรือเปล่าอืมได้ ฟองพี่สาวนะ <S <S ก็ถ้าพี่ไม่ฟองน้องสาวพี่ผมก็ไม่บอกหรอกครับขออนุญ,ญาตนะคะคุณธาดาใช่ไหมคะครับดวงดาวค่ะพิตตี้ออฟวูดป,ประจำโรงแรมอ๋อฟรีแลนซ์ประจำนี่เองอ๋อจำได้ครับถ้าผมจำไม่ได้นี่ พี่สวยแล้วนะ mm hmm. ต่อหน้าน้องเมีย <c oughs> ใครจะกล้ามาพบบอสเหรอลูกสาวบอสครับอโอเคมาคุยงานใช่ไหมครับใช่ค่ะไปครับอ๋อพี่ฝากสวัสดีพี่วีด้วยนะครับเราวันนี้พี่วีมาทำงานหรือยังมไม่รู้สิวันนี้ก็ยังไม่เจอเลยอะ่ะเดี๋ยวไปก่อนละครับใช่ครับทา่งช